สวัสดีชาวโซเชียลได้เวลากาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟนะครับเช้านี้เราชงกาแฟกันนอกสถานที่อีกแล้วครับเราอยู่กันที่บ้านแม่ตะวอนะครับริมแม่น้ำเมยด้านหน้าของผมคือ แม่น้ำเมยนะครับฝั่งนู้นคือประเทศพม่านะครับ เราอยู่ที่แคมป์ คุณชายนะครับอยู่ริมแม่น้ำเลยโอ้ได้เห็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับสวยงามมากแล้วก็กับทิวเขาหมอกสวยๆฝั่งไทยและฝั่งพม่านะครับ เมื่อวานเรามาถึงแถวแถวแม่ตะวอเนี่ยประมาณสัก เที่ยงนะครับก่อนเที่ยงเล็กน้อยนะครับก็ มาที่ท่าเรือ แม่ตะวอนะครับก็ข้ามฝั่งไปฝั่งพม่ากันไปถ่ายรูป เจดีย์ไปถ่ายรูป น้ำตก นะครับสวยงามมากเดี๋ยวดูใน รูปกันแล้วกันนะครับในตามในเฟซกันแล้วกันว่าเราไปตรงไหนมาบ้างแต่เช้านี้เนี่ยเรามา กาแฟกันดีกว่าครับวันนี้ประชาชีก็ยังอยู่กันครบครับประมาณ8ท่านเพราะฉะนั้นเช้านี้เดี๋ยวผมจะใช้ Frenchpress ในการ ชงกาแฟนะครับผมต้มน้ำ รอแล้วแล้วก็เช้านี้นะครับเป็นกาแฟของในซอ โอเคเป็นกาแฟ จาก สบเมยนะครับก็ได้มาจาก ในพื้นที่นี่แหละครับเป็นกาแฟของสบเมยนะครับเดี๋ยวเรามาชงกาแฟกันดีกว่าครับเช้านี้เนื่องจากพอเป็น Frenchpress แล้วมันก็จะ ระเบียบการมันก็จะง่ายๆหน่อยโอเคเริ่มต้นด้วย แน่นอนครับใบเอิ๊กอ๊ากเรานะครับ ใส่ใบเอิ๊กอ๊ากลงไปเลย นี่ครับ แล้วก็ตามด้วยกาแฟนะครับ กาแฟเขาบดมาแล้วครับ ของในซอ ก็สัก3ช้อน กำลังดี โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรารอ น้ำเดือดเล็กน้อยแล้วเรามากาแฟกันครับสักช่วงอย่างที่รอน้ำเดือดนะครับเราก็มาดูทิวทัศน์กัน โอ้โหสวยงามครับ เทือกเขาฝั่งไทยเทือกเขาฝั่งพม่านะครับ สวยงามสวยงามสวยงาม ดูบรรยากาศเราตรงโต๊ะเช้านี้โอเคครับรอน้ำเดือดสักครู่ เรียบร้อยนะครับน้ำเดือดแล้วครับ ก็ปิดแก๊สนะครับ แล้วก็ รวมกาแฟกันครับ หอมกรุ่นเลยครับเช้านี้ ปรุงลงไปสัก30วินะครับรอกาแฟเดือดสักครู่รอกาแฟให้มันชุ่มชื้นสักครู่ครับโอเคหลังจากผ่านไป30วินะครับเราก็ใส่น้ำที่เหลือได้เลยครับ บรรยากาศสวยงามครับเมื่อคืนก็ มีฝนตก ถือว่าเป็นผู้ประสบภัยได้ส่วนหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเต็นท์แทบปลิวนะครับก็เปียกปอนกันไป เช้ามาก็อากาศดีครับเมื่อคืนผมไม่ได้เปิดพัดลมเลยนะผมว่าอุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 21-22 องศานะครับกับบรรยากาศเช้าๆนอนหลับสบายครับเช้านี้เองก็ยังสบายอยู่ ดูทิวเขาครับ โอเคหลังจากเราถึงขีดแล้วนะครับเราก็เอาตัว Frenchpress เรา ปิดไว้ก่อนทิ้งไว้4นาทีครับสักครู่ โอเคหลังจากผ่านไป4นาทีนะครับเราก็เอาตัว Frenchpress เรา ที่เราปิดไว้เมื่อกี้นี้ สวนลงไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยๆดันกาแฟลงครับ มันจะดันกากกาแฟลงด้านล่างนะครับดันแบบช้าๆค่อยๆลงค่อยๆลง บรรยากาศชิลๆเหมือน ตอนนี้เลยครับ โอเค เรียบร้อยครับ กาแฟพร้อมเสิร์ฟ เสียงมันได้ โอเคครับ หอมกรุ่น หัวกลมชงกาแฟ ชงกาแฟนอกสถานที่ณบ้านแม่ตะวอ ลานกลางเต็นท์คุณชายติดแม่น้ำเมยฝั่งไทยและฝั่งพม่า พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับว่าหัวกลมจะชงกาแฟกันอยู่ที่ไหน สวัสดีครับเจ๊กนะครับอ้อวันนี้อาจจะมีหลายๆคลิปนะครับเพราะว่า ผม เพิ่งมีสัญญาณก็จะปล่อยให้มันพร้อมๆกันเลยโอเคครับ เวลาชิมกาแฟกันนะครับกาแฟของในซอจากสบเมยครับ โหหอม หอม Frenchpress นี่ ยังไงก็ยังจำ โอ้เช้านี้ กินขมไปปลาย กาแฟตลบอบอวนในมุมปากกับบรรยากาศ สวยๆงามๆกับเมฆหมอกและทิวเขากาแฟอร่อยขึ้น 50% ครับ สุดยอดจริง ยิ่งใส่ ใบเอิ๊กอ๊ากลงไปเล็กน้อยรสชาติมันจะ หวานอยู่ในปากมากเลย โอเคครับ